นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
ละเพียหัวใจย้อนมีเมียเด็กน้อยสอยเว้ยเอ้ยพวมขึ้นไหม ลานางเอ้ยไว้17พวมสีเขา เจ้าของเถ่าก็พอเมีย ละสังขารพวมสีเปียลาเมื่อยบ่มีแห้ง ละมองที่มันเคยแข็งกะอ่อนแห้งโอ้ยสู้ลากะอ่อนแห้งโอ้ยสู้ ลา จืด ผู้มักมวนมักเซินมาบาดนี้มา โอ้ยได้ย้ายผมคนเฒ่าไอ้แม่บนจับภาษาวน้อยคนสาคนเขาว่าก็ไปหาหลอกล่อเด็กหน่อยเหตุเมียความเบื่อเฟือเพื่อแพ้เจอจานผมเมียข้าวหลานพาไปหาลอ ผมขอปฏิเสธผมขอปฏิเสธผมมีเมียเด็กมันก็เรื่องของผมบอกเคยหาตัวหาตมเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวเคล็ดลับนั้นมีอยู่ดอกแต่จะไม่บอกลับลมคมในบอกแต่เด็กน้อยเต็มใจบอกแต่เด็กน้อยเต็มใจจะมารับใช้เป็นบริวารนอนในบ้านอาหารการกินบ่ขาดบ่เหียยายเอ้ยยายบ่ให้เมียหกขาไปแต่ต้องเหืองงานเรียกจูบ้านผมแต่งผมไปทำแรงพระง่ายแต่งตามใจน้อง กินของที่มีประโยชน์กินของที่มีประโยชน์อาหารจานโปรดของภรรยาอยากกินอะไรก็หาถ้าชอบให้พาไปหากินของแพงอย่างแรกคือหัวจุดจีอันสองก็มีก้อยไข่มดแดงอันสามคือแจ่วแมงแคงนี่แหละของแพงคนสวยชอบกินอันสี่แกงเห็ดลังโงมันเกิดน้ำโคกน้ำดงน้ำดินหายากก็ต้องซื้อเขากินเอาใจยุพินให้เธอสบายดีเด้ยาเด้เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยต้องตามใจเธอทำในทุกอย่างดูแลนางแต่ต้องหัวออดเท่าตบหิกไรยุงเบียกจุ่มมุงคอยผัดคอยวิใดกันมาหลายปีบ่มีบกพอง กินของที่มีประโยชน์กินของที่มีประโยชน์อาหารจานโปรดของภรรยาอยากกินอะไรก็หาเธอชอบให้พาไปหากินของแพงอย่างแรกคือขั้วจุดจีอันสองก็มีก้อยไข่มดแดงอันสามคือแจ่วแมงแคงนี่แหละของแพงคนสวยชอบกินอันสี่แกงเห็ดละโงกมันเกิดน้ำโคกน้ำดงน้ำดินหายากก็ต้องซื้อเอากินอาใจยุพินให้เธอสบายดีได้ย้ายได้เมียเด็กน้อยเด็กน้อยต้องตับใจเธอทำได้ทุกอย่างดูแลนั่งแต่หัวหอดเท่าตกหินไหลยุงเปียกจูมุงค่อยผัดค่อยวีใดก็มาหลายปีบ่มีบกพอง ใครมองก็ถูกสเปคใครมองก็ถูกสเปคหุ่นเหมือนแพนเค้กอัมพัชราภามีเมียหุ่นเหมือนดาราก็ต้องรักษาไอ้พวกแมวมองมันจ้องที่จะตะคุบผมอยากจะทุบมันด้วยตำบองบักเท่านี่แหละคือเจ้าของบักเท่านี่แหละคือเจ้าของถ้าแม่นมันลองต้องได้เจอดีไตอาที่ไผมาลองแย่ไตข้อที่ไผมาลองแย่เมียของผมแท้ๆขอหน้าอย่าแซวเท่าแต่แขวเอวพอยังดีเท่าแต่แขวเอวพอยังดีอายุ60 ปีแต่มีแหงบุงซายังสูหมูซุ่มเด็กน้อยเด็กน้อยพอเป็นกันเป็นเงินมีตั้งแต่โอมีตั้งแต่โมความเบาอยู่ดาวยาสีเฝ้ามามินศักดิ์ศรียาสีเฝ้ามามินศักดิ์ศรีถ้าบ่มีของเด็กก็บ่ได้มีเด็กน้อยเด็กเรามาเด็กน้อยเด็กน้อยมาเด็กน้อย หลังจากสงกรานต์ผ่านไปหมู่เฮาหอดบ้านเน่าละเด้อไปกินข้าวปลาอีกหนึ่งผลงานก่อนครับ กินข้าวปลาตะต้นจะพาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ซะแล้ว กินข้าวปลาไปกินข้าวปลากินข้าวปลาไปกินข้าวปลากินข้าวปลาเที่ยวธรรมชาติไปสร้างบรรยากาศตามห้วยหนองคลองนา ประเพณีไทยอีสานหลังจากสงกรานต์แล้วก็เป็นวันเนาผู้สาวผู้บ่าวผู้เฒ่าผู้สาวผู้บ่าวผู้เฒ่าหอดมือวันเนาเขาไปกินข้าวปลากินข้าวปลาเขาไปกินข้าวปลากินข้าวปลาเขาไปกินข้าวปลากินข้าวปลาเที่ยวธรรมชาติไปสร้างบรรยากาศตามห้วยหนองคลองนา วันเนาหมู่เฮาอีสานสนุกสนานหยุดงานเฮฮาเตรียมเอาข้าวคั่วหัวหอมทุกอย่างพร้อมแห่บองและกระตามันเป็นประเพณีสืบมาหอดยามเดือนหาสิเป็นเอาบุญหนุ่มหนุ่มลงน้ำหาปลาหนุ่มหนุ่มลงน้ำหาปลาคนแก่ก็มาขุดแมงขี้นุนสาวสาวแย่ไข่มดแดงเด็กน้อยมวนแห้งงมหอยลอยหา มันเป็นประเพณีสืบมาหอดยามเดือนหามาเด้อ มามวน ชิดชิดชิดชึบชึบชึบ ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องคนด่วนเฮา โอ้ยเด้นางจำเอาไว้ประเพณีเก่าๆจำเอาไว้ประเพณีเก่าๆเฮาขอด่าเราหลังไปให้คงมันคู่เมืองมันเป็นเรื่องแต่ก่อนมันนั้นคนโบราณเขาถือจะได้มีวันนี้ทุกปีต้องมีวันเนาทุกปีต้องมีวันเนาเดือนสี่ปีเก่าให้มันผ่านไปเดือนห้าเฮาสุขสดใส เดือนห้าเฮาสุขสดใสวันขึ้นปีใหม่และสมัยโบราณแล้วยังจะเลิกทายจากประเพณีสายเฮาสมัครสมานขอพรจากครูบาอาจารย์ ขอพรจากครูบาอาจารย์ยกมืออธิษฐานนะประเสริฐเลิศลอยพอถึงเวลาฉันเพลนิมนต์พระเณรขึ้นนั่งเตียงน้อยบรรยากาศลมพัดวอยวอยบรรยากาศลมพัดวอยวอยไผอารมณ์บ่จอยให้ไปกินข้าวปลากินข้าวปลาให้ไปกินข้าวปลากินข้าวปลาให้ไปกินข้าวปลากินข้าวปลาเที่ยวธรรมชาติไปสร้างบรรยากาศ ตามห้วยหนองคลองนา ยิบยิบเช็ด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  โอ้ยเด่นนาง โอ้ยเด่นนางมาเดินลาเดินนางเดินอุ่นมาเดินลาเดินนางมาอุ่นเด้ออุ่นมาเอาบุญมีเนื้อมาดีแทสู่คนแตกจนจนกินข้าวปลาน้ำกันแตกจนจนกินข้าวปลาน้ำกันถือเป็นวันสำคัญหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งปี โอ้ยมีครั้ง เมื่อนี้จานวีระชัยบ่ได้มา เข้าโรงพยาบาลกระทันหันแต่ว่าเล่าบ่มากกระจางผมสิล่ำก่อนล่ำให้เล่าการก่อนล่ำของเราให้พี่น้องฟังสักสองก่อน นะจ๊ะ เราคือคนไทยนะจ๊ะนะจ๊ะ สี่ไม่เนอครับอาจารย์ เต้ยครับ ฟังนะครับก่อนอาจารย์วีระชัยนะครับเด้อโตเราบ่มาแต่ว่าก่อนล่ำเรามาครับ เราเกิดมาเป็นคนไทยเราเกิดมาเป็นคนไทยจะอยู่ที่ไหนก็ไทยเหมือนกันเหนือใต้ออกตกอีสานเหนือใต้ออกตกอีสานสมัครสมานกันนะน้องพี่รักษามัคคีกันเถิดนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ฝนแรงก็ไม่เป็นไรน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรรักกันเข้าไว้อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนั่งภาวนาอย่าลืมนั่งภาวนารอเงินเยียวยาเดี๋ยวมาถึงท่านเราไม่ทิ้งกันทางเราชนะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โลคาทั้งหลายทั้งสิ้น โลคาทั้งหลายทั้งสิ้นโควิด-19กันใดเพิ่นว่านั่งภาวนาสวดมนต์สุมมือสุมมือสู่มือสุมมือเรื่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับแล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้
จั่งซี้
รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล
ค่ะ
0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับทายไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำโลด
ผิวพรรณก็ดีเปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่ง สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปี้กระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
วัคซีนเขาก็บ่ต้องซื้อหดใจรอบ่จักกี่มือฝรั่งเขาเลือเขาจังบ่ได้ซื้อคือเจ้าสิว่าจังใดดอกนานี่นาคนไทยนานี่นะพระคนไทยนี่นาบัดเหลือเขามาจังเอาเด้อ ซุ่มไฟเซอร์ เหลือฝรั่งจังเอาเด้อซุ่มไฟเซอร์ ข้าวราคาต่ำก็อย่าไปทำกันหลาย อย่างราคาต่ำละจับไปทำทำไมมาปลูกฟักแฟงแตงไทยแล้วส่งไปขาย นะจ๊ะน้องพี่ รัฐมีโครงการในพวกทหารมาปลูกผักชี รัฐมีโครงการในพวกเรานั้นมาปลูกผักชีปลูกข้าวราคาไม่ดีมาปลูกผักชีขายกันดีกว่า ขอบคุณครับ ปุ๋ยยาราคาสูงขึ้น ปุ๋ยยาราคาสูงขึ้น ลงทุนเพิ่มอีกจักหน่อย2-3 เดือนกำไรอ้อยต้อยอ้อยต้อยกำไรอ้อยต้อยรถทหารก็ไม่ส่งเรียบร้อยค่อยทานับแต่เงินขอเชิญคุณลุงคุณป้าขอเชิญคุณลุงคุณป้าคุณดาวคุณดาทั้งน้องทั้งพี่มาปลูกผักชีมันขายดีกว่าเขาเด้อเจ้าแม่นอย่าลืมเลี้ยงไก่ตื่มสองโตเพิ่นว่าเลี้ยงไก่ตื่มสองโตเพิ่นว่าปลูกขิงคาตะไคร้อีตูบัดเถื่อหมูมาหยาบถามไทยแล้วจับไก่ให้มาต้มมาออมผักชีหัวหอมมันดีแท้ มัน ดีแท้ เสือเพิ่นโลดเด้อ ผู้มีบุญมาโผดแล้ว บัดนี้ล่ะคนไทยสิพ้นทุกข์ เย้ อันนี้ก่อนล่ำของอาจารย์วีระชัยฟ้าแลบโตเพิ่นมาบ่ได้สายยนล่ำให้ฟังนะจ๊ะอีกหนึ่งก่อนครับเอาอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ จ้ะ กุศลธรรมาอากุศลธรรมาทั้งอัพยากตาธรรมาทุกคนเกิดในโลกาทุกคนเกิดในโลกามีกรรมตามมาทุกคนทุกท่านต่างวาละกันกรรมชั่วกรรม ดี กรรมดีชีวิตสดสวยกรรมดีชีวิตสดสวยถูกเลขถูกหวยร่ำรวยเงินแสนชีวิตไม่มีคนแคลนชีวิตไม่มีคนแคลนไปไหนทั่วแดนปลอดภัยทุกที่เขาเรียกกรรมดี ว่ากุศลา อากุศลกรรมหายอากุศลกรรมหายทำงานแต่ไตละบ่ได้จักเถื่อเงินบ่เหลือครอบครัวแตกมางผลสร้างแม่นแต่หลังแถมยังเก็บผินเข็นไข่วัดไอเด้อจนวัดจอยเฮือนเคยมีก็ไข่ถิ่มจอยนะเคยมีก็ไข่ถิ่มจอยคอยท่าตั้งแต่ตายกำไหลเว้นไหลน้ำของน้ำจองน้ำปองทุกทีตายเป็นผีแล้วก็ยังบ่แล้วลงหมอเป็นแผ่นแดงขาหอยต้องแต่งอยู่ถึงน้ำยิ้วใหญ่หูหลับไปผู้ใดทำกรรมสัวหูหลับไปผู้ใดทำกรรมสัวลอยเมียลอยผัวระวังไว้ ผู้ยิ่งลอยผัวระวังไว้ คำพระท่านกล่าวว่าสัพเพสัตตามลันติจามะเล็งสุจาต้องเอ็กซเรย์เดือดร้อนรถลงบานเวนเปล รักษาไม่หายพัดขาสีเกเด ถึงนัดที่เมเอตสังสโย เตรียมโตทำบุญเอาไว้เตรียมโตทำบุญเอาไว้ก้อนลุ่มก้อนตายทำบุญไว้แน่บุญกับมีอีหลีแท้ๆน้ำแย่แม่นบ่ว่างรวยจนกัดจะมาน้ำทึนน้ำยองผู้ใดจองหองระวังไว้ ไผโกงภาษีระวังไว้ เหงื่อไหลไข้ย่อย